Meu Deus do céu!
ชายญี่ปุ่นสองคนนี้ได้มายังสะพานที่ขึ้นชื่อว่าเป็นจุดฮอตฮิตที่ผู้คนมักมาจบชีวิตตนเอง และยิ่งมีข่าวในด้านนี้อย่างต่อเนื่อง ก็ยิ่งเกิดพฤติกรรมเลียนแบบมากขึ้นเช่นกัน จนสุดท้ายทางตำรวจได้นำรั้วสูงมาติดตั้งไว้ เพื่อกั้นไม่ให้มีคนกระโดดลงไปได้ง่ายๆ เลยผลัดกันถ่ายรูปตามมุมต่างๆเอาไว้ จนเมื่อมาเช็ครูปดู ก็พบว่าหนึ่งในรูปที่ถ่ายไว้นั้น หัวของหนึ่งในทีมงานได้หายไปอย่างเป็นปริศนา ดูแล้วก็คงเป็นลางร้าย
これがやったら、顔とか
และด้วยความที่คนญี่ปุ่น เขาเชื่อในเรื่องรูปถ่ายติดวิญญาณ หรือรูปบอกลางอะไรแบบนี้อยู่แล้ว หลังจากนี้พวกเขาคงต้องแวะไปศาลเจ้า เพื่อทำพิธีปัดรังควานกันก่อน เจอแบบนี้ใครก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะครับสองคนนี้ได้เดินทางมายังป่าแห่งหนึ่งในประเทศเฮติ เมื่อลงพื้นที่แล้วก็ได้ข้อมูลมาจากชาวบ้าน ว่าแถวนี้มีชายคนหนึ่ง ศึกษาวิชาวูดูจนเสียสติ ตามที่ทราบมา เขาอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ทีมงานจึงอยากลองไปสัมภาษณ์ดู
Yeah, they're coming towards the light.
Oh, of course they are. <laughs>
That's a weird ass angle, bro.
Yeah. I don't know what that was. Hello? Out here.
เข้าป่าไปพอสมควร ก็เจอกับชายสวมฮูด เขาอ้างว่าอาศัยอยู่แถวนี้ ทีมงานคิดว่าน่าจะใช่คนที่ตามหาอยู่ จึงขอสัมภาษณ์โน่นนี่นั่น ชายคนนั้นตอบตกลงซะด้วย และพาไปยังถ้ำที่เขาอาศัยอยู่ จึงได้รู้ว่าน่าจะถูกคนแล้ว
Bro, this guy looks possessed.
What is wrong with this guy?
Hey, what's
¿Qué tú quieres ahí?
your name?
I'm in dungeon.
Bro, he's so weird. Yo, can we come and interview you?
What is your name?
My name is Al.
And I'm Joe.
That's Joe, I'm Al.
เขาพอพูดภาษาอังกฤษได้ และยื่นลูกมะพร้าวลูกหนึ่งมาให้ดู ดูเหมือนเขาจะสลักใบหน้าของเพื่อนของเขาไว้บนนั้น แต่ทีมงานก็บอกว่าบางทีอาจจะเป็นหนึ่งในพิธีกรรมเสียมากกว่า
Is that a coconut?
Sí, yo te vender si tú quieres. Yo va a vender a ti.
I have no idea.
Oh, what is that? Like, can I see it?
Ese de caca.
Dude, he's got a face like engraved onto it.
Oh yeah, what the hell? Huh. Looks like he's got another one.
Dude, look at the cave though. That's what, like, I really can't.
เมื่อยิ่งคุยกันไปเรื่อยทีมงานก็รู้สึกว่าชายคนนี้ดูแปลกๆไม่ว่าจะท่าทีหรือรอยยิ้มของเขาที่มักจะยิ้มกว้างจนผิดรูป อยู่ๆชายคนนั้นก็เริ่มตัวกระตุกหันหน้าไปมาในคอก็ส่งเสียงคำรามเหมือนกับสัตว์ดุร้ายและในที่สุดเขาก็ตะโกนขึ้นมาดังลั่นมีท่าทีเหมือนจะเข้ามาทำร้ายทีมงานทั้งสองจึงต้องรีบโกยอ้าวเพราะไม่รู้ว่าถ้าถูกจับตัวได้ตอนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างคล้ายๆกับคนเล่นของในไทยเหมือนกันนะครับ
Do you need any help? Hey man, we can get your help if you need help.
ทั้งสามคนนี้บุกเข้ามาสำรวจรถโดยสารที่ถูกทิ้งร้างมันเป็นของบริษัทขนส่งเจ้าหนึ่งแต่โชคร้ายที่วิกฤตโรคระบาดทำให้กิจการซบเซาและต้องยุบธุรกิจไปในที่สุดรถพวกนี้ถูกทิ้งไว้หลายคันมีสภาพที่เกือบสมบูรณ์ทำให้บางครั้งคนก็แอบบุกเข้ามาใช้เป็นสถานที่ถ่ายภาพกันบ้างเหมือนกันแต่ไม่นานมานี้ก็มีข่าวว่าวัยรุ่นที่แอบเข้ามาใช้เป็นแหล่งมั่วสุมกันยามค่ำคืนและได้เจอดีจนกลายเป็นข่าวดังในท้องถิ่นโดยเฉพาะสำหรับพวกที่ชอบลองของที่อยากจะมาสัมผัสด้วยตนเองบ้าง
ओए क्या हुआ है?
पता नहीं।
ขณะที่ลงพื้นที่เก็บภาพบรรยากาศกันอยู่นั้นหน้าต่างข้างๆเพื่อนคนหนึ่งก็เลื่อนเปิดเองอย่างเป็นปริศนาทุกคนตกใจเดินถอยห่างออกมาจากมัน
ओ तेरी
ओए ओए यार, अल्लाह अकबर, क्या हुआ?
खिड़की खुली।
खिड़की तो
ये
हिल नहीं है सर।
जोर ले रही है लेकिन ये खुली है खुद ही।
ระหว่างที่ถ่ายหน้าต่างบานนั้นอยู่ พวงมาลัยด้านหลังตากล้อง ก็ได้หมุนเองอย่างรุนแรง บางทีตอนนี้ สิ่งที่เคยโดยสารรถคันนี้อยู่ แม้แต่ตอนนี้เองก็อาจจะยังไม่ได้ลงไปจากรถ
ओए ओए।
ณสถานที่รกร้างแห่งหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นชาวเช็กได้มาเพื่อทดสอบความเฮี้ยน ตอนนั้นเป็นเวลาตี 3ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ที่ผีจะออกมาแสดงกำลังได้เต็มที่ ที่สถานที่แห่งนี้เคยเต็มไปด้วยผู้ป่วย ที่มีอาการทางจิตตั้งแต่ปีค.ศ. 1940 และเชื่อกันว่า แม้แต่ตอนนี้ก็ยังมีกลุ่มก้อนพลังงาน ที่ยังมีความแค้นและความคลั่งหลงเหลืออยู่ เหตุก็มาจากวิธีการรักษาที่ไม่ถูกต้องและไร้ซึ่งมนุษยธรรม ภารกิจของพวกเขาคือแบ่งหน้าที่กันไปจำลองชีวิตประจำวันของผู้ป่วยสมัยนั้นที่ทำกันอยู่
Který zemřel právě v té nemocnici díky nějaký vlastně, těžko říct. A teď tam něco bylo mezi tou technikou. Teď je tam znovu. Ten borec normálně sedí, kámo.
หนึ่งในทีมงานรับหน้าที่ดูทีวีได้ถูกวิญญาณเล่นงานด้วยการทำให้แก้วที่อยู่ใกล้ๆนั้นตกลงมาไม่นานหลังจากนั้นเขาก็มีท่าทีเหมือนคุมสติไม่อยู่และหยิบคว้าของใกล้ๆมาฟาดใส่ทีวีสิ่งที่น่าแปลกก็คือที่นี่ควรถูกตัดไฟไปนานแล้วแต่กลับมีภาพของหน้าคนปรากฏขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่งพร้อมกันนั้นเองก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นตู้ที่ล้มได้หรือรถเคลื่อนที่ขยับได้เองเพื่อนที่เข้ามาเห็นสภาพเขาแบบนี้จึงรีบพากันช่วยเหลือและพาออกไปจากที่แห่งนี้ทันทีช่อง Grizzly Gas วันนี้ได้มาตั้งแคมป์กันในป่าที่เชื่อว่าในอดีตนั้นมักจะมีคนนอกรีตเข้ามาทำพิธีกรรมในป่าลึกแบบนี้แสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะหมดไปไวจึงจำเป็นต้องกางเต็นท์ให้ทันก่อนจะมืด
Let's go for a walk in dark now and we'll go see. If you get lost in here at night time, it'd be pretty hard to get out of here because It just all looks the same, and there's not many.
การแคมปิ้งดำเนินไปอย่างน่ากลัว แต่ก็ยังดีที่เขามีน้องหมาหน้ายุ่ยมาเที่ยวด้วย มันคือเพื่อนคนเดียวที่เขามี โดยเฉพาะในป่าที่ชวนหดหู่วังเวงแบบนี้ ขณะที่เขานอนเล่นอยู่กับน้องหมานั้น ก็ได้มีบางอย่าง กดทับเต็นท์จนยุบเข้ามา ทำให้ทั้งคนทั้งหมาตกใจ และต้องรีบวิ่งพากันหนีออกมา เอาจริงแบบนี้อันตรายนะครับเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครช่วยได้ ที่พูดนี่คือเป็นห่วงทั้งคนทั้งหมา
Oh, fuck! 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 Fuck!
กลุ่มนักวิทยาศาสตร์เข้ามาในป่านี้ เพราะได้รับแจ้งจากนายพราน ว่ามีพวกสัตว์ป่าล้มตายกันแบบแปลกๆ จึงอยากให้เข้ามาตรวจสอบดูเสียหน่อย เมื่อมีการแจ้งเหตุก็ต้องรีบส่งคนเข้าไปเป็นแนวหน้า เพื่อเก็บข้อมูลตามเบาะแส คนที่จะเข้าไปนั้นจำเป็นต้องมีความชำนาญพิเศษ ในจุดหนึ่งที่เข้าไปสำรวจ พวกเขาก็ได้เจอเข้ากับกวาง ที่มีร่องรอยถูกทำร้ายโดยสัตว์ล่าเนื้อ ร่างของมันนอนจมอยู่บนกองเลือด ที่ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง น่าแปลกที่มันยังคงมีชีวิตอยู่ แม้รอยแผลนั้นจะสาหัสถึงแก่ชีวิตไปแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น มันก็เริ่มร้องด้วยความเจ็บปวด เลือดที่โชกอยู่ทั่วพื้นเกิดเดือดขึ้น ร่างของมันเริ่มละลายหายไปในที่สุด ต่อหน้าต่อตาของเหล่านักวิทยาศาสตร์ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หรือแท้จริงแล้ว อาจจะเป็นเพียงหนังสั้นที่คนสร้างขึ้น หรือไม่ก็เกิดขึ้นจากทั้งสองอย่าง ทีอาโก้ได้รับการติดต่อมาจากชายคนหนึ่งที่อ้างว่า ขณะที่เขาเข้าไปตรวจบ้านหลังเก่าที่เพิ่งซื้อมา ระหว่างเข้าไปตรวจสอบนั้น ก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้น ดังมาจากด้านใน จึงได้ทำการบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ และส่งมาให้กับทีมงาน เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ ให้มาดูหน่อยว่าที่บ้านเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เขาได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เขาได้ลองเข้าไปข้างในแล้วในตอนกลางวัน มันมีห้องหนึ่งที่ล็อกเอาไว้ จึงช่วยกันเปิดเข้าไปดูด้านใน ซึ่งก็พบเข้ากับหีบที่ใส่รูปแต่งงานเอาไว้ แต่ที่ประหลาดก็คือ ในบรรดารูปนั้นฝ่ายเจ้าสาวเป็นของคนคนเดียวกันทั้งหมด ต่างกับฝ่ายเจ้าบ่าว ที่แต่ละรูปนั้นไม่ซ้ำหน้ากันเลย ทันทีที่พวกเขาเข้าไป ชุดที่แขวนอยู่กับกำแพงก็ถูกดึงขึ้น และร่วงลงไปกับพื้น เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับที่น่ากลัวใช้ได้เลยทีเดียว
Olha aqui.
Licença.
Licença.
Você viu aquilo?
Meu Deus.
เมื่อหันไปมองประตูด้านข้าง ก็เห็นร่างของผู้หญิงกำลังห้อย ลอยอยู่กลางอากาศพร้อมกับประตูที่ปิดได้เอง
Será que era de alguém que morou aqui? Hã? Meu Deus do céu! Olha lá! O quê? O que foi, Thiago? O que você viu, Thiago?
เมื่อเข้าไปด้านในอีก ก็เห็นเชือกที่ห้อยลงมา ดูแล้วมันก็คล้ายกับการถูกใช้งาน เป็นครั้งสุดท้ายของใครบางคน อาจจะเพื่อจบชีวิตตนเองที่นี่ ถ้าจะซักขนาดนี้ ผมว่าก็คงต้องย้ายออกแล้วนะครับ หลังจากที่ปู่ของเขาเสียไป ซาโบก็จำเป็นต้องลาออกจากงาน เพื่อมาดูแลสวนผลไม้ที่รับสืบทอดมรดกมา มันเป็นสิ่งเดียวที่เขาเคยได้รับจากปู่ เพราะด้วยความที่พ่อแม่ของเขาหย่าร้างกันไปตั้งแต่ยังเล็ก ในวัยเด็กเลยมีความทรงจำเกี่ยวกับปู่ไม่มาก แต่ถึงจะอย่างนั้นแล้ว ทุกช่วงวันหยุดฤดูร้อน แม่เขาก็ชอบพามายังสวนของปู่ทุกปี เขาบอกว่าปู่ชอบสวนที่นี่มาก ปู่เลยสัญญาว่าสักวันหนึ่ง หากเขาโตมากพอจะรับผิดชอบได้ ก็จะมอบสวนแห่งนี้เอาไว้ให้ วันหนึ่งในฤดูฝน เขาได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาจากในสวน ขณะที่เขากำลังจะเข้านอน บางครั้งที่นี่ก็มีสัตว์ป่าเข้ามากินผลไม้ แต่เสียงนั้นก็ฟังดูเป็นเหมือนเสียงคนเสียมากกว่าสัตว์ เขาจึงต้องออกไปตรวจสอบดู ลึกเข้าไปในดงต้นไม้ เขาเห็นร่างคล้ายหญิงชรากำลังคลานสี่ขาอยู่บนพื้น เธอค่อยๆขยับออกมา ให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียว แล้วอยู่ๆก็เกิดเปลวไฟลุกขึ้น ในแอ่งน้ำด้านข้างๆของเขา มันดูผิดกฎธรรมชาติ ราวกับเกิดจากอำนาจพิเศษ และระหว่างที่เขากำลังตกใจอยู่นี้ เมื่อหันไปมองอีกที หญิงชราคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว หรือนี่จะเป็นสาเหตุที่ปู่ของเขานั้นเสียชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ